โอเคครับสวัสดีครับครับสตีคเจ็ดวันนี้ อยู่ใน YouTube และตอนที่ผมทำเจ้า นี่ก่อน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราทำ อันนี้เราไปดูออยภาค2กันนะครับงั้นก็มาเลิกกันเลย
ของขวัญต้องไปส่งเยอะเลย เฮฟวี่ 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 ตอนนี้ฉันมีงานให้นายทำด้วยเฮฟวี่ เอานี่ไป
เดี๋ยว
ฉันอยากให้นายเอาของขวัญไปส่งให้เพื่อนๆฉันหน่อย
มีรูปผมกับ
ไม่
Drak lloyd เป็นพี่น้องกันได้ไงวะเนี่ย
เอานะเฮฟวี่ถือว่าไปเที่ยววันคริสต์มาสนะ
ไม่
แกมานี่ ฉันจะแก้นิสัยขี้เกียจของนายให้เองเฮฟวี่ จะไปช่วยงานฉันไปเฮฟวี่
อุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ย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 อุ้ ย เออทำแล้วทำแล้วโอเค
ใส่เข้าไปในรถให้หมดด้วย
แล้วน่าจะให้ฉันทำอะไรเนี่ย
นายต้องเอาของขวัญไปส่งให้เพื่อนๆฉันเอาไปกระดาษในนี่มีรูปเพื่อนฉัน นายพร้อมหรือยังเฮฟวี่ โอเคฉันเปิดแล้วนะ โอ้ย
คุณว่าจะเปิดแล้วนะ ไดโนเสาร์มาเลย
นี่คนแรกคือใครเนี่ยโอ้เหมือนในรูปเลยบ้านหลังนี้แหละใช่เลยหลังนี้แหละ เออ เฮ้ยไม่ไหวแล้ว เพื่อนโซเจอร์ของฉันนะของขวัญมาให้เธอด้วยเออ เอาไป คนแรกผ่านไปตามไม่ได้คนที่สองโอ้คนที่สองทำไมดูแปลกๆจังเลยแล้วทำไมต้องไปที่นี่ด้วยเนี่ย
ก็ป่าช้าไงเจ้าบ้า
แล้วมันตัวไหนเนี่ย ดูหน่อย ไม่ใช่ตัวเนี่ยไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยไอ้อ้วนตรงนั้นน่ะ เพื่อนโซเจอร์ฉันเอาของขวัญมาให้ เอา
โอ้ยหนู
คนที่สาม
<laughs> ระเบิดเลยเหรอ
มันจะหลับอยู่นะเนี่ยไม่ปลุกแล้วกันเอา คนที่สี่ หน้าคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหน
ติดระเบิดติดระเบิด สนุกสนุกฮะออกมาโดนระเบิดแน่เลยฮะ
เอ้ย
ไอ้
นี่ Drak lloyd คิดทำอะไรเนี่ย
เพื่อนฉันฝากของขวัญมาให้นายด้วย
อ้าวฝากขอบคุณเพื่อนนะด้วยนะโอ้ดีใจเหลือเกินไม่เคยมีใครให้ของขวัญฉันเลย
อย่าบอกนะว่า
โอ้ย หาครับขานฉันมาแล้ว
อย่าบอกนะ ว่าแล้ว
และแล้วก็ถึงคนสุดท้ายโอ้โหอยู่นี่เหรอ เดี๋ยวก่อนเอาละถึงตาคุณแล้วเดินเข้าไปได้เลยครับ
โอ้คุณคือผู้โชคดีในคืนนี้นะครับไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณจะได้เอานี่ไปครับของขวัญจากพวกเรานะสำหรับคืนนี้ของขวัญสีทองอัน ดีใจจังเลย
เพื่อนดีใจ
ตาคุณแล้วครับ
ค่อยๆก้าวแรกย่อมสำคัญต้องค่อยๆก้าวค่อยๆค่อยๆ
โอ้ยยิงเลย
ไอ้เสียงอะไร
อย่างนี้ก็เข้าไปไม่ได้ต้องใช้วิธีนี้แล้ว
ไอ้เดี๋ยวก่อนฉันไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยโจมตี
ไม่เกี่ยวก็ไม่เว้น
ก็บอกว่าฉันไม่เกี่ยวไงอ่ะ
โอ้โหเสียงอะไรข้างนอกเมื่อกี้เสียงอะไร ของขวัญของเธอมาแล้ว
<laughs> โรแมนติกนะ โคตรโอลิมปิกเลยตอนท้าย ว่าแต่นักแสดงกี่คนอะ
ของขวัญของเธอมา
โรแมนติกมาก6 คนนะครับ ว่าแต่ ฉากนี้ เอาระเบิดให้ผมกินเนี่ยนะ สรุป นี่ผมได้ระเบิดของขวัญเนี่ยเจอใหม่คลิปหน้าบ๊าย